สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิกาศรีบ้านดู่ ชื่อเล่นชื่อฝน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้จะมาอ่านเรื่องบิ๊กขี้อิจฉา ณ วันหนึ่ง แม็กมาหาบิ๊กที่บ้าน และบิ๊กก็พาแม็กมานั่งดูโทรทัศน์ พร้อมขนมมากมาย และบิ๊กก็ไปหยิบกล้องมาโชว์แม็ก แม็กก็เลยพูดขึ้นมาว่า โห กล้องสวยจัง บิ๊กก็พูดขึ้นมาว่า อิจฉาละสิ วันต่อมาบิ๊กซื้อโทรศัพท์มาอวดแม็ก บิ๊กเดินมาหาแม็กและโชว์มือถือที่ตนเพิ่งซื้อมา และพูดขึ้นมาว่า มีแบบเราไหม แม็กบอกว่ามีสิของเราแพงกว่าของเธออีกนะ บิ๊กเดินกลับบ้านด้วยความอิจฉา วันถัดมา แพรวนำแซนด์วิชมาแบ่งแม็กกับบิ๊ก แต่แม็กได้มากกว่าบิ๊ก เพราะเป็นค่าตอบแทน และบิ๊กก็โกรธแพรว และบิ๊กก็บอกกับแพรวว่าเราไม่เล่นด้วย แล้วบิ๊กก็กลับบ้านแบบไม่พอใจ พอวันจันทร์ต้องไปโรงเรียน แม็กได้เครื่องเขียนใหม่ บิ๊กอิจฉาเลยแอบเอาไปไว้ในกระเป๋าของตน พอแม็กมาในห้องไม่เห็นเครื่องเขียนของตนเลยไปบอกครูประจำชั้น ครูประจำชั้นเลยเลยเปิดกล้องวงจรปิด บิ๊กเลยยอมรับว่าตนเอาไป ครูเลยบอกกับบิ๊กว่าเธอไม่มีความซื่อสัตย์เลยนะ พอตอนบ่ายได้เรียนคอมพิวเตอร์ ครูให้พิมพ์รายงานเป็นกลุ่ม แต่บิ๊กไม่เก่งกับคอม เลยไปขอให้แม็กช่วย แม็กเลยบอกว่าไม่เพราะเธอเป็นคนขี้อิจฉาเลยไม่มีคนเล่นกับบิ๊ก เพราะบิ๊กขี้อิจฉา
น้ำฝนครับคำตัวการันต์ที่น้ำฝนหามาได้มีคำว่าอะไรบ้างครับ
โทรทัศน์ โชว์ โทรศัพท์ แซนด์วิช จันทร์ ซื่อสัตย์ คอมพิวเตอร์ พิมพ์ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย